Business Development for Coach ค่ะ โปรแกรมนี้ตั้งอกตั้งใจเลยว่าจะเป็นโปรแกรมสำหรับโค้ชใหม่ แล้วก็โค้ชที่กำลังเดินทางอยู่ ก็สอนเรื่องนี้มาคิดว่าประมาณ 5 ปีนะคะ แต่ว่าเท่าที่สอนมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Intro เนาะ เพราะฉะนั้นพอทำสอนเรื่อง Intro แล้วเราทำไปด้วย เราทำจริงไปด้วยทำ Courage to Coach ไปด้วย แล้วก็ทดลองทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้สอนไป ทั้งหมดเนี่ยก็ได้มาทบทวนค่ะ ใคร่ครวญแล้วก็ตกผลึกเนาะเพื่อที่จะออกมาเป็นคอร์สนี้ ถามว่าโปรแกรมนี้ให้อะไรบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ เราเรียกว่า creation อันดับ 2 คือหลังจากที่ create ธุรกิจของเราแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่ตลาดยังไง อันที่ 3 ที่จะให้เลยก็คือเรา operate แล้วเราจะมีระบบ backup เราจะมีเรื่องของการ operation เนี่ยเวลาที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาหรือเก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยต้องทำยังไงค่ะ อันแรกเวลาที่เรา create เนาะก็จะมีเรื่องของหาค่ะว่า essence หรือ DNA ที่สำคัญของเราค่ะ ที่เราจะนำไปถ่ายทอดผ่านธุรกิจของเราเนี่ยมันคืออะไร อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราหาเจอเราจะทำธุรกิจจากสิ่งที่เราเป็น แล้วก็เป็นตัวเราที่แท้จริง พอหา DNA หรือ essence ได้แล้ว สิ่งที่ 2 ที่เราจะคุยกันคือ niche ค่ะ เรากำลังเข้าสู่ตลาดอะไรและเรากำลังทำสิ่งนี้เพื่อส่งต่อให้ใครนะคะ อันนี้คือ 2 เรื่องที่เราควรจะรู้จักก่อน นอกจาก DNA แล้ว niche แล้วเนี่ย แล้ว niche เนี่ยเขามีความต้องการอะไร มีความท้าทายอะไร เราจะได้ออกแบบโปรแกรมเนาะ ออกแบบสินค้าเพื่อตอบสนองคนเหล่านี้ค่ะ แล้วธุรกิจของเราเนี่ยจะนำเสนอต่อลูกค้าประเภทไหน อันนี้คืออย่างแรกคือ creation พอผ่านช่วง creation ไปแล้วเนี่ยเราก็จะพร้อมค่ะที่จะออกสู่ตลาด ช่วงที่ 2 เรียกว่า enter the market ช่วงนี้เราจะพูดถึง 3 เรื่องที่สำคัญค่ะ คือ branding marketing แล้วก็ selling branding คือการที่เราฝันและเรามี passion ค่ะ แล้วเราอยากให้คนน่ะ perceive เรายังไง part นี้เราเรียกว่าเป็น part ของการ dream เนาะ เวลาที่เราอยากให้คนเห็นภาพเราแล้วเนี่ย เห็น vision ร่วมกันแล้วเนี่ย แล้วเราจะ draw คนเข้ามาค่ะ คือทำ marketing นะ marketing คือเราทำสวนสวยๆค่ะ แล้วก็เรียกคนเข้ามา เราจะทำยังไง ถ้าเกิดว่ากระบวนการแรกดี กระบวนการที่ 2 ดี ตอนที่เราทำ selling กระบวนการที่ 3 ค่ะ เราดีลกับคนนะคะ ที่เป็น niche ที่เป็นลูกค้าของเรายังไง ทั้ง 3 อันนี้จะต่อเนื่องกัน ทั้งหมดเนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องแพลตฟอร์มที่มีในยุคปัจจุบันนี้ คุยกันถึงเรื่องของ Content Marketing เรื่องของ Copywriting ค่ะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันหมายถึงอะไร part สุดท้ายค่ะ คือระบบของ Backup หรือเรียกว่า Foundation ของธุรกิจล่ะค่ะ เราจะ Operate ยังไง มีสิ่งสำคัญอะไรที่เราต้องทำ เราต้องสร้างขึ้นบ้าง เพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันเดินไปอย่าง smooth ค่ะ แล้วก็ต่อยอดไปได้ ทั้งหมดนี้นะคะ 3 เรื่องเอามาใส่ไว้ใน Business Development ค่ะ